ค่ำวันหนึ่งในฤดูฝน ป่านขับรถลัดออกจากทางหลวงเพื่อกลับบ้านให้ทันก่อนฟ้ามืด แต่หมอกกลางป่าเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ ไฟหน้ารถสะท้อนเงาไม้ที่สั่นไหวเหมือนกำลังขยับตามลม ป่านจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปหลบที่วัดร้างเล็กๆริมทาง วัดเขาแดง บริเวณวัดเงียบสนิท จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ภายในมีเพียงศาลาพักศพเก่าๆตั้งอยู่กลางลาน พื้นเป็นคอนกรีตร้าวๆ และประตูไม้ผุๆที่ไหวเอียดอาร์ตแม้ไม่มีลมพัด ระหว่างที่ป่านนั่งรอฝน เขาได้ยินเสียงเหมือนลากของหนักจากในศาลา เสียงดังครืด ช้าๆ เหมือนมีใครดึงโซ่หรือถังโลหะไปตามพื้น ป่านคิดว่าอาจมีสุนัขเข้าไป แต่พอใช้ไฟฉายส่องกลับไม่เห็นอะไรเลย จนกระทั่งเขาเห็น เงาของคนยืนก้มหน้าอยู่หลังเสาไม้กลางศาลา แต่เมื่อขยับไฟฉายกลับไม่มีตัวตนอยู่เลย เงานั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาข้างหลังเขา เงาบนพื้นสูงยาวผิดรูป แขนยื่นถึงพื้นเหมือนถูกดึงยืดออกอย่างทรมาน ป่านใจเต้นแรง หยุดหายใจแทบไม่ทัน ทันใดนั้น ไฟในรถกระพริบวาบ เสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู อย่า ส่อง ไฟ ป่านหันกลับไปมอง แต่ศาลากลับมีผู้หญิงชุดขาวนั่งพับเพียบอยู่กลางพื้น หันหลังให้ เธอค่อยๆ เอียงหัวทีละน้อย เหมือนคอจะหัก เสียงกรอบแกรบ ป่านรีบสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่งสุดแรง พอพ้นป่ามาได้เขาหันไปมองกระจกหลัง ก็เห็นศาลาวัดจางลงในหมอก แต่มีเงาคนยืนเรียงกันหลายคนอยู่รอบๆ เหมือนกำลังมองเขาจากไกลๆ หลังคืนนั้น เขาถึงรู้จากชาวบ้านว่าศาลาพักศพนั้นเคยมีเหตุไฟไหม้ที่เผาศพหลายร่างติดกัน จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย